นะท่านผู้ชมนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้า แม่หลวงประภาแก้วนะเจ้า ก็เริ่มเป๋นเจ้าของงานแล้วเนาะ ก็คือเริ่มเป๋นเจ้าภาพงานศีลบุญธรนะเจ้า เจ้าอาวาสวัดศรีบุญชุม แล้วก็เจ้าคณะตำบลศรีถ้อยนะเจ้า ซึ่ง
ผีบ่น่ากลัวเต้าไฟแนนซ์ครับผม
ก็ได้กี่ยัง ยิ้มปากมันคัน ระวังสักวันจะโดน บ่ได้เล่นจู้บังตาย
จัดให้ตามคำขอครับ เวอร์ชันนี้แล้วกันเนาะ
ลูกสองบ่ใจ้ปัญหา ของบ่จี้หักคาครับปี้น้อง